สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผม เออวันนี้นะครับผมก็เอาผมมาพอกัน อีกคือเก่านะครับผม เอ่อ วันนี้กับวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ตรงกับวันพุธนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ มีแนวทางมาฝาก พี่น้องคือเก่านะครับ เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ชุดเต็มยังเป็นชุดเต็มอยู่นะครับ ขออภัยที่ลงสายนะครับ เป็นชุดเต็มนะครับ ผมก็ แยกบนแยกล่างนะครับ แยกบนแยกแยกล่างนะครับผม เอาละครับก่อนจะคอยเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับ ผมก็เอาเบิ่ง ชุดสรุปนะครับ ชุดสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผม เอาละครับก่อนจะคอยเบิ่งแนวทางตัวเลขกันนะครับ ผมก็เบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับถึงงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ เลข ที่ออกนะครับแปดสี่สามหกหนึ่งนะครับแปดสี่สามหกหนึ่งนะครับ เลขที่แอดให้วางให้ไปนะครับ ให้หกหนึ่งบนนะครับผมให้บนหกหนึ่งครับ ไปออกล่างนะครับ ผมออกล่างนะครับ ลงล่างนะครับผมนะครับหกหนึ่งนะครับ ก็ลดไปนะครับ ส่วนข้างบน ลดนะครับข้างบนลดนะครับ ตัวเลขในตารางเนี่ยครับเข้าที่หกหนึ่งนะครับเนี่ยเข้าหกหนึ่งนะครับผมส่วนแปดกับสี่นี่ปิดบนนะครับ ติดบนแต่ไม่มีสามนะครับผม ข้างบนลดนะครับ ส่วนเลขติดบนนะครับเลขติดบนเนี่ยครับ เลขติดบนให้หนึ่งสองสามนะครับผม เลขติดบนให้หนึ่งสองสามนะครับ ก็เข้าที่สามนะครับเข้าที่สามนะครับผมเข้าที่สามบนหลักหน่วยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเลข งวดที่ผ่านมานะครับ เอ่อ ให้บนลงล่างนะครับให้บนลงล่างนะครับผมให้หกหนึ่งบนลงล่างนะครับ แต่ว่าก็มี เอฟ ซี หลายคนนะครับ มีสมาชิกหลายท่านนะครับ เอฟ ซี หลายคนนะครับผมที่ ถูกกันนะครับ แอดก็ได้อยู่นะครับได้ ลอตเตอรี่นะครับผมแฟนซื้อสี่ใบนะครับ หกหนึ่งนะครับผม อ่ะมาเบิ่งมาตามงวดนี้กันต่อนะครับมาตามงวดนี้กันต่อเลยนะครับ อ่ามาตามงวดนี้กันต่อครับผมสำหรับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสองปีหกเจ็ดนะครับก็ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบทั้งตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆจากทางช่องนะครับผม สำหรับ รัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหก สิบสองนี่นะครับผมเดือนสิบสองนี่นะครับ บนนะครับผมบนสี่กับเจ็ดนะครับบนสี่กับเจ็ดนะครับ วิ่งสี่กับเจ็ดนะครับผมงวดนี้มั่นใจนะครับต้องมาแน่นอนนะครับ หนึ่งตัวนะครับผมส่วน จับคู่นะครับสี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้านะครับ เน้นที่สี่ หก สี่ เจ็ดนะครับผม ส่วนตัวรองนะครับตัวรองก็ห้า หก ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับ ส่วนเลขล่างนะครับเลขล่างให้หกกับเก้านะครับ ล่างให้หกกับเก้านะครับ ล่างให้หกกับเก้านะครับผม เน้นที่ หกนะครับเน้นที่หกนะครับผม จับคู่ ก็สอง หก สาม หก สี่ หก เก้า หก สี่ เก้าแล้วก็สอง เก้านะครับ เลขเด่นกับ ชุดเด่นนะครับชุดเด่นก็มีสอง หก สาม หก สี่ หก เก้า สามนะครับ โอ้ตัวนี้ เป็นสามเก้านะครับแต่ว่าต้องกลับอยู่ดีนะครับ ทุกชุดทุกคู่นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับให้กลับด้วยนะครับกลับด้วยนะครับพี่น้อง หลักร้อยนะครับหลักร้อยงวดนี้ให้ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับศูนย์ หนึ่ง สามนะครับงวดนี้มั่นใจเลข หลักร้อยต้องติดนะครับต้องมีหนึ่งตัวแน่นอนนะครับผม ต้องมีหนึ่งตัวแน่นอนนะครับพี่น้อง ส่วนสามตัวนะครับสามตัวก็มี ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่นะครับ ครับ สำหรับเลขสามตัวนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับมีสูตรติดบนนะครับมีสี่สูตรติดบนมาฝากนะครับ สี่สูตรนี้เข้านะครับเข้าทุกงวดงวดสูตรที่หนึ่งนะครับ เป็นเลขสี่ตัวนะครับนี่เข้า งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเข้าทั้งสามตัวนะครับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเข้าสามตัวนะครับผมสูตรนี้บ่มีหลุดนะครับ เดินยาวนะครับส่วนอีกสูตรหนึ่งก็เช่นกันนะครับก็เดินยาวเช่นกันนะครับ ผม สูตรนี้จะติดมีติดล่างเลยนะครับสูตรนี้จะมีติดล่างเลยนะครับผม แต่ว่าบนนี่มาทุกงวดนะครับบนนี่มาทุกงวดสี่เจ็ดสองศูนย์นะครับ สี่เจ็ดสองศูนย์นะครับผม สังเกตได้ว่าสี่นี่ชนกันนะครับสี่ชนกันนะครับผม ศูนย์กับชนกันนะครับ สังเกตดีๆนะครับผม สูตรนี้ก็บางเทื่อเข้าสามตัวนะครับสูตรที่สองนะครับบางเทื่อเข้าสามตัวนะครับผม บางเทื่อติดสองตัวนะครับ หลักร้อยกับหลัก สิบหลักหน่วยนะครับผมติดแน่นอนนะครับหนึ่งตัวต้องมาแน่นอนนะครับสำหรับสองสูตรนี้นะครับมาแน่นอน แต่ว่าสูตรหนึ่งนี่ครับบ่แน่งวดนี้อาจจะมาสอง นะครับอาจจะมาสองสูตรก็ได้นะครับเอออาจจะมาสองสองเลขก็ได้นะครับผมส่วน สูตรที่สามนะครับสูตรที่สามก็ สูตรที่สามก็มีหกเจ็ดแปดนะครับ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับผมเดินมายี่สิบกว่างวดเพิ่งหลุดไปงวดก้อนนุ่นนะครับงวดวันที่สิบหก นะครับหลุดไปงวดที่สิบหกงวดเมื่อกี้ก็เข้านะครับ เข้า หนึ่งสองสามนะครับที่ที่แอดให้ไปนะครับเข้าสามนะครับผม งวดนี้ให้หกเจ็ดแปดนะครับส่วนสูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่ นี่ก็เดินยาวเช่นกันนะครับก็ หนึ่งศูนย์เก้านะครับ เอาก็ประมาณนี้นะครับผมหนึ่งศูนย์เก้าพี่น้องจับชนกันเอานะครับ ศูนย์นี่ชนสามสูตรนะครับศูนย์นี่ชนสามสูตรเจ็ดนี่ชนสองสูตรนะครับแล้วก็สี่นี่ชนสองสูตรนะครับผม นั่นแหละพี่น้องประมาณนี้นะครับก็ให้จับชนกันเอานะครับผมจับ นั่นกันเอานะครับ ก็กันรวมรวมกันนะครับก็ได้ประมาณนี้ครับข้างบนนะครับผมประมาณนี้ครับเอาละครับ สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ให้พี่น้องที่ทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผม ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ แต่ว่า สูตรที่แอดให้มานะครับผมหลุดยากนะครับหลุดยากนะครับผม หลุดยากนะครับ ก็ให้จับชนจับนั่นกันเอานะครับ อ่ะก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับมักจัดขัดผ่านนะครับเอามากระเบื้องความบันเทิงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับ ขอให้ รวยๆแฮงๆกันทุกๆท่านนะครับ ผมขอให้โชคให้หมานกันนะครับ อ่าอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะเงินไหลกองทองไหลเข่า กระเป๋าตุงทุกๆท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ